แล้วที่หลวงพ่อบอกว่าจะขอปลีกวิเวกไปปฏิบัติธรรม เมื่อวานฉบับนี้มันไม่มีประโยคนี้เลย สงสัยเนี่ยมาปรับใหม่มึงเนี่ย <laughs> แหมก็ไม่ได้หนีไปไหนเนาะ ก็ปลีกวิเวก ไปปฏิบัติธรรมมันก็จะเอาบุญมาให้ทุกคนไง จะได้ไปนั่งอธิษฐานจิตได้ว่า ขอให้ลูกๆทุกคนรวยจ้า แข็งแรง เข้าถึงธรรม สมหวังตั้งใจทุกสิ่ง แล้วงี้ปลีกวิเวกไม่ดีเลยจ้ะ ดีเห็นไหม นี่ไง <laughs> ก็จะไปทำอย่างนี้นะไม่ได้ไปทำอย่างอื่นนะจ๊ะ คือว่ามันขัดใจว่าลูกไม่ยอมรวยกันสักที <laughs> นี่นะเพราะนั้นเดี๋ยวเราก็ตั้งปลีกวิเวกเดี๋ยวไป บำเพ็ญตบะ บ่มอินทรีย์สักหน่อย แทนที่อินทรีย์แก่กล้า พอนึกถึงลูกๆให้สมปรารถนาจะได้ดังใจไง ดีไหมจ๊ะ เพราะนั้นเมื่อครูใหญ่ปลีกวิเวกไปปฏิบัติธรรมลูกๆนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกทุกคน ก็ต้องปฏิบัติธรรมด้วย นี่ต้อง ยกทีมเข้าถึงธรรมจ้า นี่ ยกทีมรวยด้วย เห็นไหมสมบูรณ์ทั้งโลกิยทรัพย์และอริยทรัพย์ ดีไหมจ๊ะ นี่นะยิ่งเรากลั่นจิตกลั่นใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์เท่าไหร่มากเท่าไหร่นะจ๊ะ บุญยิ่งเกิดขึ้นความสุขความสำเร็จในชีวิตก็ยิ่งเกิดขึ้น เราจะรวยเร็วขึ้น เราจะสมหวังดังใจดีขึ้น เพราะว่าธาตุแห่งอุปสรรคของพญามารมันล่มสลายไป เห็นไหม ถ้าทำเราจะถูกสะสางให้สะอาด นะจ๊ะถ้าธรรมของมารที่อยู่ในตัวเราจะถูกเก็บไปเรียบกริบเลย กายวาจาใจเราจะสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับทั้งโลกิยทรัพย์และอริยทรัพย์ดีไหมจ๊ะ ดีไหมดีไหมจ๊ะ งั้นกลับดีกว่า อ๋อ อะไร อ๋อเนาะ อ๋อ ผมและทุกคนก็รู้สึกดีใจ นี่ไง ที่หลวงพ่อจะไปปลีกวิเวก นี่ไงไม่จะพูดแทนเลยไหม ได้ทำในสิ่งที่หลวงพ่อปรารถนา แต่ในขณะเดียวกันนี่สิ นี่เพิ่งมาเติมแน่เลย <laughs> พวกเราเพิ่งจะคิดถึงหลวงพ่อเดี๋ยวนี้ครับ <laughs> แล้วก็ได้เห็นหลวงพ่อในโรงเรียนอนุบาลฝันในเหวียนฝันวิทยา ถือเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของพวกเราไปแล้ว เมาแตกแหลกลานเลย และผมก็อยากฟังคำสอนจากหลวงพ่ออย่างนี้ตลอดต่อไป อ๋อ ไม่ต้องห่วงแต่เดี๋ยวนี่นะจะเดี๋ยวจะให้พระลูกชายนี่นะ จะมาทำตรงนี้หมุนเวียนกันคือเราต้องให้โอกาส ท่านเนี่ยจะได้มาฝึกในการเทศการสอนผ่าน DMC ไปทั่วโลก ให้นักเรียนอนุบาลฝันที่ฝันวิทยาเนี่ย ได้ รับรสแห่งธรรมที่ แตกต่างกันออกไปบ้างนะจ๊ะ สมมุติว่าโอ้โหเราเจอเช้าก็ต้มเย็นก็ต้มเนี่ยนะ นี่ เช้าไข่ต้มเย็นต้มไข่นี่ กลางคืน <laughs> ทอดไข่ตอนเช้าไข่ทอดไง มันก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ เนี่ยถ้าเจอพระลูกชายเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนี้นะ ท่านจะหมุนเวียนกันขึ้นมานำเรื่องราวดีๆในพระไตรปิฎกมาเล่าให้ฟังทีเดียวนี่นะจ๊ะ เป็นเรื่องที่น่าศึกษาน่าเรียนรู้ ล้วนแต่ปท9ทั้งสิ้นสลับกับพระเถระเนี่ยจ้ะในพระเดชคุณหลวงพ่อ ครูไม่เล็กก็จะมาด้วยนะจะหมุนเวียนสลับกันไปอย่างนี้จ้ะ เราจะได้หลายอรรถรส คือรสแห่งธรรมก็ได้หลายอรรถทีเดียว นี่นะ นี่นะจ๊ะ ได้เยอะแยะเลย หลากหลาย พวกเราจะตั้งใจปฏิบัติธรรม โดยการคิดถึงหลวงพ่อให้ถูกหลักวิชา ในการคิดถึงหลวงพ่อไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตลอดพรรษานี้และตลอดไปครับ สาธุเจ้าโอ สุดยอดเลยนะ นี่ อ้าวจบแล้วเหรอ นี่นะ ก็คอยดู บนท้องฟ้าแล้วก็แล้วกันนะจ๊ะ ดูดาวดวงไหนใส่แว่นเนี่ยนะ นี่นะดวงไหนใส่แว่นนะดูให้ดีๆ นั่นแหละกำลังส่งสัญญาณ